สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต๊อด ปิติทายาทสิงห์โพสต์แคปชั่นเด็ดกลางเฟซบุ๊กชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีสามีของนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีซึ่งล่าสุดก็เป็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเมื่อต๊อด ปิติทายาทสิงห์นั้นได้เคลื่อนไหวโพสต์แคปชั่นเด็ดกลางเฟซบุ๊กโดยต๊อด ปิติได้โพสต์ข้อความระบุว่ามีใครเกลียดกูไหมถ้ามีก็สู้ๆนะปัญหาของมึงไม่ใช่กูจำเป็นไหมที่ต้องแคร์คนที่รู้สึกไม่ดีกับเราเพราะฟังเรื่องของเราจากปากคนอื่นป่วยการอธิบายไม่จำเป็นต้องแก้ตัวคนมีสมองมีสติจะไม่ตัดสินว่าใครดีใครเลวถ้าไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอถ้าต้องคอยตามแก้ข่าวชาตินี้คงไม่ต้องทำอะไรใครจะเข้าใจผิดปล่อยไปใครจะคิดยังไงช่างมันเราไม่ได้มีชีวิตเพื่อให้คนทั้งโลกรักและเข้าใจไร้สาระท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอ่านปุ๊บเข้าใจความหมายเลยฮะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนที่เกลียดเฮียอ่านมีสะดุ้งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าไปแคร์ค่ะพี่คือคนที่มี mindset ดีสุภาพและให้เกียรติคนอื่นเสมอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถูกใจมากค่ะคุณต๊อดขออนุญาตแชร์นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ